คันนี้ก่อนครับ อ่ะอยู่ช่องพี่เดย์พาไปตกปลาครับผมวันนี้ตกปลาเหมือนเดิมครับผมมาลุย คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับผมวันนี้อยู่หมายประตูคลองสองฝั่งตะวันตกครับผมหรือฝั่งเฮงพาณิชย์ครับผมก็ชุดอุปกรณ์ก็เป็น อ่าตะกั่วยี่สิบกรัมครับผมก็เป็นตะกร้อ สองจุดห้า เซนแล้วก็ลูกปัดเบอร์แปดครับผม ตัวสายหน้าผมใช้เป็น พี อี ถักสี่ของ วี แบท ครับผม ศูนย์จุดแปด ตัวเบ็ดใช้เป็น ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดแปด ครับผมของปลั๊กเข้าให้ ตัวเกี่ยวก็จะมีเม็ดโฟม แล้วก็เป็นมันหมูหมักน้ำแดงครับผมก็ประมาณนี้เลยเหยื่อที่ใช้ก็เป็นลำบ่มเหมือนเดิมครับนะนะก็ผสมหน้าหมายครับผม ลำบ่มน่าจะเป็นเดือนแล้วครับผมผสมหน้าหมายก็ปังกะทิของลุงนึกแล้วก็ ลำสดของลุงอย่างละถุงครับผมลำบ่มครึ่งกิโลครับผม ก็เวลาแปดโมงวันที่แปดธันวาคมครับผมก็เช้าวันจันทร์ครับตอนเย็นทำงานต่อครับผมมีเวลาแค่ครึ่งวันครับนะนะก็ไล่ถมเหยื่อครับผมช่วงแรกไล่ถมเหยื่อสัก สามสี่ ไม้ก่อนแผนเดิมครับผม มีเวลาแค่ครึ่งวันครับผมเดี๋ยวมีแต้มเดี๋ยวส่งงานตอนเย็นครับนะนะ ก็ ประมาณนี้ครับผมอ่ะเราพร้อมลุยแล้วครับ อ่ะ วันนี้จะลงเบ็ดสี่คันครับนะนะ ฝั่งประตูคลองสองฝั่งตะวันตกครับนะนะก็พร้อมลุยครับผมแปดโมงกว่าๆมีอยู่กันแค่ครึ่งวันครับเดี๋ยวเย็นๆส่งงานครับผม เฮ้ย อุ้ย ปลากินแล้วอุ้ย โอ้ย แต้มแรก มาเลยครับผมโอ้ใสสวยครับ ประมาณสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วครับผมแจ๋ว อ่ะ ลงเบ็ดไปแป๊บเดียวปลากินเลยครับผม ยังไม่ถึงสองนาทีเลยอ่ะรอลุ้นรอชมกันไปครับผม อยู่ไหม โอ้ย เอา อะลงเบ็ดไปปลากินเลยครับผมแล้ว อ่ะไปกันต่อครับผมหมายนี้เด็ดมากครับลงเบ็ดไม่ถึงสองนาทีปลากินละ ปลากินนะครับปลากินพร้อมกันสองคันเลย เฮ้ย คันนี้ก็กิน เยอะ คันนี้ก่อนครับ อุ้ย โอ้ สวยครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ โอ้แจ๋วเลยครับผมกินเดือดมากเลยครับผมสองคันพร้อมกันเลยเอ้า เดี๋ยวเอาปลาไปครับผม เนี่ยไซส์สวยครับผม ตัวเริ่มโตแล้ว กินเม็ดโฟมครับตอนนี้ ก็เกี่ยวเม็ดโฟมกับมันหมูครับผมอย่างละขอ อยู่ไหมตอนนี้ อยู่ โอ้ยไซส์สวย อ่ะโอ้ไซส์สวยครับผมกินสองคันพร้อมกันเลยโอ้ไซส์เท่ากันเลยครับผมเจ้า อ่ะ สภาพอากาศวันนี้ลมแรงมากเลยครับนานาก็ปลากินแบบกินเดือดแล้วผมลงเบ็ดกินลงเบ็ดกินครับ อ่ะรอลุ้นรอรับชมกันไปครับผม เดี๋ยว ส่งงานตอนเย็นครับนะนะ เกี่ยวเม็ดโฟมครับผม ศูนย์จุดห้า เบ็ดตัวเล็กครับ ก็เหยื่อก็ ถมไปสามรอบแล้วผมแล้วนวลนิ่มแล้วครับ ก็ลมแรงด้วยครับผมเอาให้มันอยู่ในน้ำได้นานที่สุดครับ เน้นปลาใหญ่ด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวเน้นปลาใหญ่ด้วยเลย เดี๋ยว ก็ปิดเหยื่อไว้ด้วยครับนะนะ อ่ะไปกันต่อครับนะนะ หมายก็ประตูคลองสองฝั่งตะวันตกครับผมก็วันเสาร์ที่แล้วก็ ตกตรงประตูสองฝั่งมอราชภัฏครับผมหรือฝั่งตะวันออก ก็วันนี้ลงเบ็ดผ่านไปแล้วประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับผมก็มีผลงานแล้วผมปลากินแต่ว่ากินเดือดช่วงแรกครับผมแล้วก็กินห่างแล้วก็กินเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมีผลงานตอนเย็นเดี๋ยวส่งงานครับนะนะ ก็ฝากช่องพี่เดพาไปตกปลาครับผมกด ไลค์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ก็รอสภาพ คลองส่งน้ำวันนี้ครับผมลมแรงมากเลยครับผมอากาศเปลี่ยนอีกแล้วรู้สึกว่าจะเข้าหนาวอีกแล้วผมก็ วันเสาร์เมื่อกี้ก็ตกตรงฝั่งโน้นครับผมฝั่งตะวันออกครับ ประตูสองครับผมหมายเด็ดแล้วผมใครจะมาก็ แนะนำเลยครับผมก็เสาร์อาทิตย์นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ยาวแล้วผมบางคนก็มานอน ค้างคืนเลยครับผมอ่ะรอชมกันไปครับผม ปลากินแล้วครับผม เห็นไหม โอ้โห นึกว่าปลา <laughs> เออ ไหนได้ นึกว่าปลาครับผมขยะ <laughs> อ่ะไปกันต่อครับ คันที่สามครับผมตรงกลางเลย สวยๆอ่ะ โอ้ โอ้ตัวสวย ตัวสวยครับ โอ้ ตัวสวยมากเลย เจ้า อ่ะผ่านไปสิบโมงครับผมตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าๆครับเจ็ดโมงสี่สิบห้าประมาณชั่วโมงกว่าๆครับนะ ก็ปลากินเรื่อยๆครับผม แต่ช่วงแปดโมงไปหาเก้าโมงปลากินดีมากเลยครับผม ตอนนี้ก็กินห่างๆครับผมแต่ปลาก็มีไซส์อ่ะ อ่ะลุยกันต่อครับนะนะ อ่ะอยู่แค่ไม่ ประมาณเที่ยงครับผม เดี๋ยวเที่ยงก็กลับละเดี๋ยวตอนเย็นเข้ากะต่อครับผมมารอชมผลงานกันไปเรื่อยๆครับ ปลาถือว่ามีไซส์สวยครับผม ปลานิลปลา หมอคางดำครับผมตะเพียนยังไม่เจอเลยหลุมเนี้ยแต่ฝั่งโน้นเจอ ปลาตะเพียนด้วยครับผมมีตะเพียนไซส์สวยเลย แต่วันนี้ยังไม่เจอ ปลาตะเพียนเลยครับผม อ่ะไปกันต่อครับผม ลุยกันต่อครับนะนะ อ่ะ เฮ้ย โหลมแรงมากเลยครับอุปสรรค อ่ะกินคันนี้ต่อครับผม โอ้ย โอ้ย สวยๆ โอ้ แจ๋วครับ สวยๆครับผม โอ้ กินเดือดแล้วผมแจ๋วส่งงานครับผมวันที่แปดธันวาคมครับผมวันจันทร์ก็ประมาณนี้ครับผมตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าก็เที่ยงครึ่งพอดีครับผมก็ น่าจะไซส์สวยครับผมได้ตะเพียนมาสองแต้ม ก็อันนั้นก็ปลานิลเลยครับผมปลาหมอคางดำสักสองสามแต้มครับประมาณนี้ครับผม อ่ะสรุปผลงานวันนี้ครับผมตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงเที่ยงครึ่งครับผมก็กินจัดช่วง แปดโมงถึงสิบโมงครึ่งครับผมหลังจากนั้นก็เงียบไปซักเกอร์เข้าแล้วก็ กลับมากินอีกห่างๆครับผมก็ถือว่าไม่จัดเท่าไหร่ก็ พอได้อยู่ครับผมก็ประมาณนี้เลยฮะ กลับแล้วครับผมเดี๋ยวตอนเย็นไปทำงานต่อฮะชอบคลิปนี้กดใจมิ้นแชร์ครับ เดี๋ยวพาไปใหม่ในกดติดตามไว้ครับพี่เดพาไปตกปลา